สวัสดีครับผมอยู่กับบุญรอดดั้มTeam นะครับ วันนี้ ผมพามาดูหน้างานของหัวหน้าโจ้ยครับ สนามฟุตบอลโรงเรียน นี่ ที่ผมเคยพูดไว้แล้วครับว่า กรอบนอกนุ่มในฮะ บางที่ก็ปรับได้นะ บางที่ก็ยังปรับไม่ได้ เพราะว่าข้างล่างยังน่วมอยู่ฮะนี่รอยฮะ สภาพก็เป็นอย่างนี้แหละอ่าอย่างฝั่งนู้นนะเรียบๆอ่ะ ปรับรถบดระบดได้ครับ ตรงเรียบๆฝั่งนู้นนะฮะ แต่ตรงนี้ยังไม่ได้นี่ต้องเก็บรอยฮะ โดยการดันกบรอยนี่เอาดินมาใส่อยู่ ฝนมันดีฮะ ดินมันก็เลยยังอุ้มน้ำอยู่ ดูแล้วก็ ทั่วแล้วนะเททั่วแล้ว แต่ระดับยังไม่ได้แค่นั้นเองฮะ นี่ ก็เลยต้องเสริมโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห อุ๊บ เออเอาเอาเข้าไปเอ๊บ ต้องรู้เหลี่ยมนะ ไม่งั้นลงบุ๊บแน่ โอ้โห ถอยได้เปล่าโอ้ดำเลยฮะ <laughs> อาศัยอย่างนี้ฮะ ไอ้ตรงไหนที่ว่ามันเป็นหลุมเป็นบ่อเป็นแอ่งก็ ดำเลย อย่าปาเยอะเราจะเป็นคนปรับเองฮะ ถามว่าเททั่วยังทั่วแล้วนะแต่ระดับยังไม่ได้แค่นั้นเองเอามาเสริมครับ เฉพาะเสริมก็ เยอะเหมือนกันเนี่ย แต่อย่างน้อยก็ยังมี ดินกองนี้อีกกองหนึ่ง ซึ่งหัวหน้าโจ้ยเป็นคนกองไว้ครับเป็นดินเปียก ขุดกองไว้ตอนนี้คงแห้งแหละเดี๋ยวต้องเอามาโปะหน้าอีกทีหนึ่งเอามาเสริมอีกทีหนึ่งฮะ นู่นครับ แล้วก็บอกว่าไม่มีร่มไม่มีร่ม จอดกลางแดดนู่น ขยับไปจนเข้าร่มแล้วเนี่ยอยู่ร่มไม้ ตอนเช้าเนี่ย อาจจะร้อนหน่อยแต่ตอนบ่ายนะอาจจะร่มอยู่ครับตรงนั้นฮะ อย่าไปดูอย่าไปถามช่างเบิ่มกันว่า เป็นอะไรรถบดกับรถไถเป็นอะไร ขยับแล้วนะเริ่มลองขับแล้ว ช่างเบิ่มเรา โอ้โหตรงนี้น่วมเยอะเลยฮะ รอยน่วมเยอะเลย ดีนะที่เรามีดินแห้งนะ ถ้ามีดินเปียกนี่โอ้โหหนักเข้าไปอีก ไม้ที่เคยตอกไว้ให้ระดับหายแล้ว ล้มระเนระนาดหมดแล้ว ไม่เห็นระดับแล้ว เดี๋ยวไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวค่อยมาส่งใหม่ โอ้โห สอใจเย็นจริงๆ เฮ้ ตรงไหนมันต่ำก็ไล่ไปฮะ อะไรนะ ทำไมจะรู้ว่าตรงไหนต่ำตรงไหนสูง
ใช่
กะเอากะด้วยสายตาดิ หรือตาไม่ดีแล้ว
สายตาไม่เห็นหุงเลยเนี่ย
ไม่เห็นหุง
มันกว้างมากไม่รู้ตรงไหนต่ำบ้าง
<laughs> ขาเย้ยบอกว่า ผมไม่รู้จะใส่ตรงไหนดีเลยฮะ ตรงไหนมันต่ำตรงไหนมันสูง สายตาบ่เห็นหุงเหมือนกัน อ่า เอาตรงไหนก็เอา เดี๋ยวรถเกตจะปรับอยู่หรอก เดี๋ยวมาดูคันเจ้าเหลืองครับ จะไปทางไหนดิ ผมเกะกะหรือเปล่าเนี่ย ฮึบ ฮึบ โอ้โห เกือบจะมาไม่ได้ เลือกเอาเลยลูกพี่ ตรงไหนคิดว่าต่ำก็เอาเลย ยกดั้มเลย อ่ะ เอาครับ ตรงนี้ว่าต่ำก็ใส่กันเข้าไป เดี๋ยวช่างจะต้องมายิงระดับ ให้อีกรอบหนึ่งแน่นอนครับ ไอ้นี่เอาพอคร่าวๆก่อน ดูด้วยสายตาก่อน เดี๋ยวเราไปหาช่างเบิ้มดีกว่า ไปดูว่ารถบดเป็นอะไร เกียร์หายว่างั้น ป๋าเย้ยว่าเกียร์หาย หายไปไหน เดี๋ยวไปดูกัน เป็นอะไรครับ อย่าบอกว่าเป็นเหล็กนะ <laughs> อย่าตอบคำนี้ให้ผมได้ยินนะ
เดินได้อยู่เกียร์เดียว
เดินได้อยู่เกียร์เดียว
เฮ้ยเกียร์เร็วมั้งเดินได้เกียร์ช้าเดินไม่ได้
และรถไถนี่แหละ
หม้อน้ำพัง
รถไถคันนี้หม้อน้ำพัง รถบดนี่ไถได้เกียร์เดียว
เดินได้เกียร์เดียวแต่เดินได้แต่เกียร์เร็ว
อ๋อ เกียร์เดียว เกียร์กระต่าย
มันมีอยู่สามสองเกียร์ น่าจะเป็นเกียร์ช้ากับเกียร์เร็ว
อืมช้ากันเลย
เวลาจะขึ้นรถก็ต้องใช้เกียร์ช้า
อันนี้มันได้ช้าได้เร็วนะ
น่าจะได้เร็ว
ได้เร็ว ผมเห็นซ่อมตั้งแต่เมื่อวานไม่ใช่เหรอครับเนี่ย
ผมไม่ได้มาเมื่อวาน
อ๋อเมื่อวานไม่ได้มา อืมคันนี้หม้อน้ำรั่วดียังมีสำรองอยู่ นี่เอาหม้อน้ำไปปะหรือซื้อใหม่เลย
ผมบอกไม่ถูกครับ
เอาไปปะ
ถามผมผมก็ไม่รู้จะตอบยังไง จะไปเปลี่ยนก็เป็นหมื่นละทุกวันนี้
อืมหม้อน้ำแพงขึ้น นี่ฮะ
ทองแดงมันแพง
ป๋าเย้ยบอกว่าผมมองไม่ออกแล้วครับว่าตรงไหนมันต่ำตรงไหนมันสูง
ก็ให้
ช่างนะ
ให้ไอ้เขาเรียกอะไรล่ะไอ้
ใครล่ะ
ไอ้เซอร์เซอร์นะอะไรอะไอ้ ที่เขาเรียกอะไรนะถือถือกล้องเดินอยู่เนี่ยเขาเรียกอะไรนะ
ไอ้ช่าง survey นะ
ไม่ใช่ยังเซียนี่นะ
โอ้จะให้ยูทูบเบอร์มามาชี้มาบอกว่าตรงไหนสูงตรงไหนต่ำพิจารณาให้หน่อยใช่ไหม
มาวิจารณ์ให้
เดี๋ยวสนามตรงนี้เสร็จเรียบร้อยปุ๊บบดอัดเรียบร้อย ยังมีงานอีก
บอกรถไถมันจอดซะ
ทำไมล่ะ
คุณ
ฝุ่น
รถไถมันทำหาอะไร
เออนั่นแหละเห็นไหมช่าง
ดันทำไม
ช่างเบิ่มบอกว่าจอซะ เออพอสนามฟุตบอลตรงนี้เสร็จปุ๊บ จะมีเหลืออีกงานหนึ่งครับที่จะต้องทำครับคือกบสระฮะนี่สระลูกนี้นะฮะ น้ำเขียวๆนี่แหละ นี่แต่ ต้องเอาสนามฟุตบอลให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับแล้วค่อยมากบสระ โอ้ สระลูกนี้ หลายร้อยเที่ยวเหมือนกันนะเนี่ย ผมไม่รู้ว่าลึกไม่ลึก ถ้าลึกนี่หลายร้อยเที่ยวเลยฮะ เนี่ย กะโดยสายตาครับตรงไหนต่ำก็เทเลย อ่ะ นี่ฮะ รถคันนี้ก็มีปัญหา ถ้าดับมาปุ๊บสตาร์ทไม่ติดแบตเสื่อมหรือเปล่าหรือไดสตาร์ท อ่ะนี่ผมก็พามาดูนะหน้างานของหัวหน้าโจ้ยครับ สนามฟุตบอลโรงเรียนครับใกล้จะเสร็จแล้วใกล้จะเสริมดินใกล้จะเต็มแล้วฮะ เหยียบเสร็จแล้วก็กบสะกบสะแล้วก็ไปขับรถเกี่ยวข้าวต่อ งานของหัวหน้าโจ อันนี้เอาไงอะซ่อมได้เปล่า
เดี๋ยวลองตั้งขามันดูก่อนเพราะว่าหักลงมาแล้วขามันดิ้นได้อะ
อืม
ธรรมดามันน่าจะแน่นนะ
ตั้งขาด่วน มันโยกได้ ได้แต่เร็วครับ เดินหน้าถอยหลังโล ก็ไฮได้แต่โลไฮไม่ได้ อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ